สามสี่ สวัสดีครับเพื่อนๆชาววิชาเกินสัตว์โลกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ก็มาเจอกับพี่เยียอีกแล้วนะครับ กับช่วง ไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> อาทิตย์นี้ก็เข้าเนื้ออีกแล้วนะครับ แต่อาทิตย์นี้เนี่ยพี่เยียเจอชุดโมเดลชุดหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็น่าสนใจนะครับ ไม่ใช่ของบันไดไม่ใช่ของอะไรหรอกไม่รู้ของยี่ห้ออะไรเดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ นี่ ชวบอุ้ย ลางไม่ดีเลยเว้ย <laughs> โอเค นี่นะครับเห็นไหมมันมาเป็นไข่ปริศนานะ เหมือนกับ กาบหอยแครงเลยใช่ไหมนะครับ อืม แล้วก็โอเค นี่ไง เห็นไหม นี่ มันข้างในมันจะเป็นอ่า ตัวแมลงอยู่ด้านในนะครับ เป็นตัวต่อแมลงอยู่ด้านในนะ เป็นกาชาปองเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้จากประเทศอะไรนะ แต่ว่าบอกตรงนี้ว่า made in China เรียบร้อยนะครับ อืม ก็อาจจะของยี่ห้อต่างประเทศแหละแต่เป็น made in China นะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ว่าอาทิตย์นี้เข้าเนื้อพี่เยียจะคุ้มไหมนะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ สปอนเซอร์ไปตกถึงน้องกูสองอาทิตย์แล้ว
นี่ไง วันนี้พี่เยได้กาชาปองแปลกมานะครับ ไม่รู้สัญชาตินะ รู้แต่ที่ผลิต <laughs> ทุกที่ก็ผลิตที่ China หมดแหละสำหรับโลโก้เซตนี้มันเขียนว่า Insect King อะนะครับ ในเซตนี้มันจะมี สี่ แบบนะ แต่จริงๆแล้วมันก็มีสติกเกอร์ระบุไว้อยู่แล้วแหละว่าภายนอกเนี่ยข้างในมันเป็นตัวอะไรนะครับอืมอย่างตัวนี้เห็นไหมกล่องด้านนอกเนี่ยดูขนาดเล็กนะครับอืมแต่ไม่รู้ว่าด้านในเวลาต่อออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะอืมนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะ Insect King อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็น Monarch Butterfly นะครับด้านใน ส่วนตรงนี้เป็น Bulldog Ant อืมอีกอันนึงนั่นก็คือ Longhorn Beetle นะครับ แต่พี่เยียได้แถมมาอีกตัวหนึ่งนั่นก็มันเป็นรูปไข่แมงสาบนะ เออไอ้นี่มันเขียนว่า digesting bug นะครับ คือแมลงชุดแมลงย่อยสลายอะนะครับ เป็น Giant Ant นะครับ อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปต่อกันเลยดีกว่าเนาะ กูไม่เคยเล่นเหมือนกันยี่ห้อนี้ขอให้ออกมาดีเถอะ มา เอาตัวนี้ก่อนเลยนะครับ Longhorn Beetle เห็นไหมโอเค อืม คืออยากจะแกะสติกเกอร์ให้มันไม่เป็นรอยกาวติดอะทำไงวะ อ่า ค่อยๆรีดแล้วกัน <laughs> ค่อยๆแกะแล้วกันกู โอ้โห เสียเวลากูต้องมานั่งเล็มทีละนิดอีก โอเค โอ้ยระวังระวังนะเว้ย เฮ้ย อย่าอะ ไอ้เชี่ย โอ้โห กูอุตส่าห์นั่งมีสมาธิ โอ้เนียนกริบกู เนียนกริบกูหายไปกับตา โอ้โหช่างแม่ง เดี๋ยวค่อยไปเล็มทีหลังเอาละกันนะครับ เสียเวลาเราเปิดให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่าพะชึบ โอ้ เป็นด้วงอยู่ข้างใน โอเค มีอะไรกันบ้างเอ่ย อืม โอ้โห ฝาปิดมันสวยดีนะครับ เหมือนต้นกาบหอยแครงเลยว่าไหม <laughs> โอเค เรามาดูใบปิดกันดีกว่าเนาะ Insect King นะครับ Challenging and Fun เออ โอเค Collection สี่ แบบนะครับ ของแมลงชุดนี้นะครับ อืม ก็อย่างที่บอกนะ มีตัวอะไรบ้างกันไปแล้วนะ อ่ะ เราไปดูชิ้นส่วนด้านในกันเลยดีกว่า ตัวแรกที่พี่จะแกะออกมานั้นก็คือเจ้า Longhorn Beetle นะครับ อ่ะ กูเตละ โอเค อือหือ <laughs> สีลอยอย่างกับปุยเมฆ <laughs> โอเค ด้านในก็เปิดปีกได้นะ แต่มันไม่มีปีกด้านในให้นะครับลงสีก็ ถือว่าโอเคแหละ แต่มันก็ช่วยไปหน่อยอะนะอ่ะนี่คือส่วนหัวของด้วงนะครับ <laughs> ลูกตาแม่งสีเลอะเชียอันนี้ก็เป็นพวกขาพวกหนวดของด้วงแหละ เรามาต่อกันเลยดีกว่า ยัดหนวดก่อนเลยแล้วกันเนาะโอเค นี่ไงนั่นไงนะครับ Longhorn Beetle นะครับ ตามชื่อมันนะ เพราะว่าหนวดมันยาวนะครับแต่ข้อหนวดอะไรทำไม่ค่อยสมจริงเลย <laughs> อ่ะยัดเข้าไปเรียบร้อยตัวกับหัวเรียบร้อยนะครับ สีประมาณนี้นี่พี่เดาว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์อ่าด้วงหนวดยาว Euplomus ruber ของเอเชียเราเนี่ยแหละนะครับ เป็นด้วงสายพันธุ์แถวญี่ปุ่นแถวจีนเนี่ย แต่ดูเรื่องความสมจริงแล้วกูตีนไก่หน้าผากเลย <laughs> อืมนี่นะครับ <laughs> สั่งใน Shopee มาแม่งตัวหนึ่งราคาพอๆกับของบันไดเลย แต่คุณภาพนี่เทียบไม่ติดเลยนะครับ โอ้โหแต่ก็โอเคเอามีเอามาเล่นแก้ขัดไปก่อน อย่างน้อยก็ถือว่าพยายาม ตัวต่อไปเลยแล้วกันนะครับ Flower Mantis นะครับ โอเค แหกเลยแล้วกันเนาะเนียนกริปกูมาอ้า โอ้วันนี้กูจะได้แกะสติ๊กเกอร์เนียนๆสักลูกไหมเนี่ย ยุ่ยทุกอันเลย ช่างแม่งอะเปิดเลยแล้วกันเนาะอืมโอเค โอ้โห ลายพลอยอย่างกับเสือดาว นี่ไงครับ แยกชิ้นส่วนออกมาเป็นตั๊กแตนตำข้าวดอกไม้แต่ไม่รู้ชนิดไหนแหละสีลอยขนาดนี้กูจะรู้ไหมขอดำน้ำเลยแล้วกันนะครับ ทิมทิมทิมเอาเลยแล้วกันเนาะมาดูว่าตัวต่อเต็มๆแล้วเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะตั๊กแตนตำข้าวตัวนี้ <laughs> โอเค นี่ไง โอ้โห เป็นท่าแบบกำลังขู่นะครับ สยายปีกกลางปีกกลางมือกลางขาเรียบร้อยเลย พี่แกบอกว่าเป็นตั๊กแตนตำข้าวดอกไม้เนี่ย แต่กูไม่รู้ว่าสายพันธุ์ไหนนะครับ สีมันลอยสักขนาดนี้นี่เปรียบเทียบตัวไหนไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แต่พี่เยียเดาว่าเป็นตั๊กแตนตำข้าวดอกไม้อินเดียแล้วกันนะครับ <laughs> ไปเสร็จละกลับไปฉากหลังกับด้วงนะเพื่อนนะ เออทำอ้าวทำไมมันตั้งไม่ได้วะ <laughs> เอาเอาทำไมง่อยแดกเงี้ยเพื่อน โอ้โหท่าโชว์ยังเท่เลยแต่เสือกยืนไม่ได้ <laughs> โอ้โหอะไรของมันเนี่ย <laughs> กิ้งเลยกู มันยังไงวะเนี่ยอืมอ่ากูว่ากูต่อขาผิดแล้วแหละ <laughs> นี่ไงจริงๆเขาต้องยืนทางขาแบบนี้แหมแต่ไปต่อเขาสมิบเลย <laughs> โอเคไม่มีปัญหาแล้วนะครับ นี่ไงเห็นไหมยืนได้แล้ว โอเคกูโชว์โง่ไปหนึ่งดอก <laughs> ฉีกมั่งเลยตัวต่อไป โอ้ <laughs> โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะก็คือผีเสื้อโมนาดนั่นเองนะครับนี่นะชิ้นส่วนข้างในเอ้ยดูท่าดีอยู่อ่ะอ่ะขึ้นตัวน้องกันก่อนเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่ปีกทีหลังนะปีกของน้องนี่ใช้วัสดุดูดีพอสมควรเลยนะครับ เรื่องสีเรื่องอะไรเนี่ยพี่ว่าสวยเลยนะ ตัวนี้ประทับใจว่ะ เออ ต่อไปต่อมาชอบตัวนี้เฉย เนี่ยดูดิปีกทำออกมาโคตรสวยเลยอ่ะดูดิ โอ้โหว่าแต่แล้วมันใส่ยังไงวะเนี่ย เออสลักที่ตัวกูต้องยัดลงไปยังไงวะอ่า เออ กูทำยังไงวะเนี่ย กูคิดไม่ออก มันยัดไม่ได้อะครับ นี่กูโง่หรือกูโง่วะเนี่ย กูว่าทั้งสองอ่ะแหละ
Two hours later.
อ่ะหลังจากนั่งงมอยู่สักพักก็เพิ่งตรัสรู้นะครับ ว่าตรงส่วนอกของผีเสื้อเนี่ยมันสามารถแหกครึ่งได้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาปีกเนี่ยใส่เข้าไปอ่ะนะ โอ้โหโถเอ้ย นี่ไง พอแหกครึ่งออกมาแล้วก็สามารถเอาสลักใส่เข้าไปได้ยึดติดกับมันนะครับ แล้วปีกเนี่ยมันก็สามารถที่จะขยับได้นะครับ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเนี่ยตัวนี้นี่ชอบเลยนะเนี่ย นี่นะครับ พอต่อเสร็จแล้วเห็นไหมเอ้ยออกมาดูดีว่ะผีเสื้อตัวนี้ผีเสื้อโมนาตัวนี้ออกมาดูดีเลยนะครับ สีปีกนี่เหมือนจริงเลยนะครับ แล้วก็วัสดุนี่ถือว่าโอเคเลยนะ แค่เลื่อมมากมากไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ <laughs> เนี่ยชอบตรงลูกเล่นที่ปีกมันสามารถปรับขึ้นลงเหมือนกับพือปีกได้นี่แหละ เจ๋งไปเลยอ่ะตัวสุดท้ายของ Insect King เลยละกันนะครับ นี่ไง มันเป็นตัวมดข้างในอะนะไอตัวมดตรงนี้นี่ก็มีลูกเล่นเหมือนกันนะครับ คือตรงหัวเนี่ยเราต้องแหกครึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ฟันมันเข้าไปนะอ่ะประกบหัวกลับเข้าไป นี่ไง เออ เจ๋งดีว่ะตัวนี้โอเคเลยเห็นไหมฟันกรามมันเวลาขยับข้างหนึ่งข้างหนึ่งมันขยับตามด้วยนะครับ มันเป็นเฟืองด้านในอะนะโอเคอ้าวปักหนวดต่อปักหนวดให้เสร็จนี่ไงนะครับ หัวมันเสร็จแล้วเห็นไหม เจ๋งดี เสียบตัวกันต่อเลยนะครับ เอ่อรูเสียบอ้าวอ้าวกูไม่ได้ใส่อีกตัวหนึ่งในหัวมันเนี่ยโอ้โถได้แหกใหม่เลย โอ้กูก็มาตันมึงเนาะมันมีข้อต่อระหว่างหัวกับหน้าอกอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ต้องเสียบเข้าไปกับหัวมันนะ <laughs> สรุปก็โชว์โง่เหมือนเดิมนะครับ ของเล่นระดับเด็กห้าขวบกูก็ยังต่อมั่วอยู่เลยเนี่ย เอาเป็นว่าพี่ขอข้ามไปตอนที่ต่อเสร็จเลยแล้วกันนะครับ อายคนดูเขา <laughs> นี่ไงนะครับ เจ้า Bulldog Ants นะครับ อืม ภาพตัวจริงกับภาพของเล่นนี่ <laughs> โอ้โห สีนี่ลอยมากๆเลยนะครับ สัดส่วนก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่มองภาพรวมแล้วพี่ก็ถือว่าไม่แย่แหละก็ไปได้อยู่นะครับ
Okay.
ไปไข่ใบสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นใบแถมที่เขาให้มานะเป็นตัว Giant Ant นะครับ อยู่ในอีกคอลเลกชันหนึ่งแต่ขอยี่ห้อเดียวกันแหละ เป็นตัวมดเหมือนกันงั้นเราเปิดวาร์ปเลยแล้วกันเนาะมดดำยักษ์นะครับเอาเฮ้ยมึงเปิดวาร์ปพอแล้วดิมดมันเสร็จแล้วเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยว่างเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่เยแวะให้ดูรายละเอียดตัวสุดท้ายหน่อยละกันนะครับ เจ้ามดยักษ์สีดำนี่นะครับอืมลูกเล่นก็เหมือนกับเจ้ามดตัวเมื่อกี้แหละนะ ขากันกงขากันไกลอะไรแค่เปลี่ยนสีเท่านั้นเองนะครับ ลองเอาเปรียบเทียบกับโมเดล Bulldog Ant ดูก็เออมันก็ไม่ต่างอะไรเหมือนที่บอกกันแหละนะครับแค่เขี้ยวของ Bulldog Ant มันยาวกว่า แล้วก็สีแดงแซมๆเท่านั้นเองนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาเหล่าแมลงทุกตัวไปขึ้นแท่นโชว์กันเลยดีกว่านะครับ อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจัดพล็อตเพื่ออรรถรสในการรับชมกันบ้างดีกว่านะครับโอเคเผื่อมันจะดีขึ้นบ้างกันนะไหนๆก็ซื้อมาละโอเคอ่ะนี่ไงผีเสื้อเด็ดตั๊กแตนเด็ดโอเค สรุปคะแนนท้ายคลิปของเซตนี้นะครับตกลงพี่เยไปหามาแล้วนะครับมันคือยี่ห้อ DD Puzzle นั่นเองนะครับแต่ไม่รู้ของประเทศอะไรแหละรุ่น Insect King ครบเซตกับ Digesting Bug หนึ่งตัวนะครับคะแนนคุณภาพสินค้าและตัววัสดุพี่เยขอให้ไปที่แค่สามดาวนะครับเอ้ย สองจุดห้า ดาวพอละ <laughs> มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะนะส่วนคะแนนความสมจริงนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับเอาไปสองคะแนนก็พอละอืมรายละเอียดของแมลงเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับการลงสีนี่ก็โอ้โหไม่ค่อยตั้งใจให้กูเลยอะแต่ในเรื่องของลูกเล่นโมเดลเนี่ยถ้าได้ต่อสนุกมือแล้วพี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะบางตัวก็มีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆอย่างฟันกรามขยับได้ตัวมดปีกผีเสื้ออะไรประมาณเนี้ยเอาไปสี่ดาวแล้วกันเนาะสรุป DD Puzzle รุ่น Insect King กับ Digesting Bug ก็พอผ่านได้อยู่แล้วนะครับก็พอไปวัดไปวาได้นะแต่ถ้าดูเรื่องของราคาที่ขายใน Shopee แล้วพี่เยว่าเบาลงมาหน่อยก็ดีนะแพงเกินสำหรับคุณภาพระดับนี้นะครับ